อ่าไลฟ์สดนะคะ
โอ้ ข่อยข่อยบอกเลขเล่ามื้อก่อนบอกอีหนึงว่าถือเบิดทั้งสามตัวแหม
หืม
ข่อยเว้าไปซื่อๆเด้
มาจะไรกับพี่น้อง เรียกแล้วก็ออกว่าพ่อ
เออเลขเล่าออกคือกัน
ค่ะ อ่ะสวัสดีคุณพ่อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเอาดีๆแม่น้ำกัน
ค่ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณพ่อ สำราญชัยนะคะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภครับ
เอฟ ซี มาหอดมาถึงงวดที่ผ่านมาเลขทะเบียนรถคันนี้อยู่บ่พ่อ
เออสองแปดนี่เด้เขาบอกขายยัง่ว่าเขาขายแล้วก็ส่งเงินคืน
นี โอ้แมนบ่ตัวนี้แมนบ่
เออมันบ่ค่าได้นี่แหล้ว
ค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ซื้อแล้วสามร้อยแล้วพอ บ่ายโมงพอพอไงเขาบ่ขายเอาเงินมาคืนให้โอ้ยเสียดายเด่นนี่ว่า
ค่ะ ซื้อแล้วแล้วพันยังขึ้นติพ่อ
คืนเงินแล้วหอยมันเขาบ่ขายดิ
โอ้ค่ะ
เอาคืนก็คืนว่าเป็นดอกลูกหลานนี่ว่า
ค่ะ อ๋อ
ออกมา
พ่อสวัสดีครับ
ออกมาพอแม่นปั๊บซ้ำโอ้ยบ่จะหมดดินแกนตายเลยกู
ครับ
ออกเป๊ะเนาะ
นี่ว่ามันคือเก่งแท้น้อรถกูนี่น้อว่า
คุณพ่อก็ฝันแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
เอางวดที่แล้วก็ขั้นนั้น งวดนี้มาขั้นนี้
อืมขั้นขั้นครับขั้นนี้
ค่ะ
บาทนี่เดี๋ยวจะให้ฟังความฝันเด้อ
นี่ฟันและบ่
บ่แล้วมือมือก่อนๆแม่ก็ฝันน่ะ
ค่ะ
ค่อยๆเสียงเลขเลขมันได้มาศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกแล้วก็ เก้าแปดเจ็ด แล้วก็เลขล่างสามเก้าสี่เก้าเลข
ค่ะ
ครับ
ล่างได้มาได้เพิ่นโทรมา
อืมทุ่ม
มาเสียงบักศูนย์หนึ่งหนึ่งหกนี่ ฝันว่าหาบทอง กับเงินพุ่นมาแต่ผีภาษาผมผู้เดียวบัก ไผแล้วหาบมาให้มาเอาเด้อพ่อใหญ่หาบเมื่อท้องเจ้านะว่าซั่นเออเออว่า
ครับ
หาบมาเอาที่แล้วเฮือนเต็มเต็มเบิดละห้องนี่ทองคำไปหาบเอาเงินอีกบาทนี่มันสองหาบเด้มันหาบมาให้
ค่ะ โอ้
ครับ
ว่ายว่าเฮ้อ
ฝันดีอีกแล้วอันนี้เนาะ
เออบ้านนี้ถ้าอันบ้านบ้านเลขที่ตัวนี้กับอยู่นี่ในบ้าน
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าหรือตัวนั้นอ่ะเจ็ดแปดแต่ว่าทับเก้า
ค่ะ อ
หลังใหญ่นั่นื
ม
ทับ
เจ็ดแปดทับเก้า
เลขที่เออทับเก้าบ้านมันจะว่ามันตรงกับเลขฤาษีเก้าแปดเจ็ด
อืมค่ะพ่อ
เออ ห่วยมันจะออกบางนี้บ่ว่า
อันนี้ อันนี้เป็นความฝันเนาะพ่อเนาะ
ความฝันนั่นนี่
เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะ เดี๋ยว ใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ
ตอนตอนนั้นบ่เฮ็ดเฮ็ดตอนนั้นบ่แม่นฤาษีเฮ็ดให้ได้เลขนั่นข่อย
ตัวใด
เราให้ข่อยเฮ็ดเองได้ห้าเจ็ด
ค่ะ
นั่นแหละว่าคันบ่ให้ข่อยเฮ็ดมันบ่มันบ่ถึกจะว่าใกล้เคียงอยู่ดอกเราว่า
ค่ะ
คืออยู่ฤาษีว่าคันข่อยเฮ็ดเห็นบ่ข่อยยังบอกว่ามันสิหกเจ็ดแล้วกัน
อืม
แปดสองสองแปดมันต้องมาอยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเว้าโอ้ยจักแล้วข่อยก็บ่จักว่า
เพิ่นว่าบ่พ่อ <laughs>
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เองบาทบ่ดอกเพิ่นเฮ็ดเองเด้อบาทนี่ศูนย์หนึ่งหกนี่
ค่ะ ค่ะ
เอาให้เต็มๆไปเลยบาทเพิ่นว่าให้มันเพิ่งไปเลยเพิ่นว่าในประเทศไทยเราว่าโอ้
ค่ะพ่อ
อิทธิพลเนาะว่าเว้าให้เพิ่ง
ปกติก็จะเป็นตัวเลขของปู่ฤาษีแม่นบ่พ่อ
เออปุรุษีบ่ได้บาทประเทศเบิด เลขเลขเล่านี่เราเราก็บอกมาเนาะแล้วว่า
อืม
ให้เขาซื้อในเด้อแล้วว่าหนึ่ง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 ห้าออกมาหนึ่งหนึ่งห้าตอนดอดงวดก่อนนั่น
โอ้งวดที่แล้วนะบ่ค่ะ
ป้าโทษถึงสามตัวเลยเขาเขาบอกไปซื้อไหม
ป๊าด
เพิ่นว่าบอกเขาซื้อเบิ่งแนวทางทางเมืองไทยแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เลขเล่าออกมาแม่นลีอีน่ะโทรมาว่าพ่อมันออกบ่เลยหนูมันได้ซื้อจักบาทนะว่าซั่นเออก็แล้วแต่แล้วข่อย
โอ้ยเสียดายเลย
บอกให้เจ้าฟังก็ซื้อว่า
งวดนี้ตัวใดพ่อเลขเล่า
บ้านนี้เรา เราเราบอกมาแล้วว่า ศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ ศูนย์สี่เราว่า
เลขเราศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่
เลขสามตัวได้ เออมือมื้อนี้บ่ฮึบ่แน่มื้อแรงนี่บ่เนาะเราบอกวัน
มืออื่นพ่อมืออื่น
มื้ออื่นบ่
วันที่ยี่สิบหกค่ะ
เออเออแสดงว่ามื้ออื่นก็มื้ออื่นจังซื้อ
เพิ่นบอกจักมื้อแล้วพ่อเพิ่นบอก
ค่ะ
เพิ่นบอกมือมือก่อนน่ะเด้เพิ่นเพิ่นโทรมาเที่ยงคืนนอนสินอนได้เด้นี่
มาจักมื้อแล้ว ครับ ครับ
ว่ารับบ่ได้ว่าบ่ทันรับแล้วว่า
คอมเมนต์ให้หน่อยเด้อภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
อืม
คอมเมนต์ให้หน่อย
คันมันออกสามตัวงวดหน้าก็มาเอาอีกเรื่องเล่าน่ะ
ครับ
อืมสำหรับเลขเล่างวดนี้
เอองวดนี้
ให้ย้ำแน่พ่อตัวเลขตัวใดย้ำแน่
ศูนย์สี่กับศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์สี่กับศูนย์ศูนย์สามนะคะ อันนี้จะ
โอ้เพิ่นบอกเลขลาวพร้อม
เลขเล่าเลขเล่าเลขเล่าเออห้อยเลขเล่าเขาถือคู่มือเมืองเล่าเนาะเขาว่า
เป็นตำลาว ป๊าด
คนเล่าโทรมาแม่
โอ้เพิ่นอยู่ไกลเนาะครับเนาะเพิ่นอยู่
ตำลาววันที่ยี่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
จึงจึงว่า พวกคนลาวก็ว่าข่อยจังว่าข่อยบ่หันแล้วนี้ดอกให้เขาอยู่บ้านข่อยพี่อ้ายเอ้ยเพิ่นว่าคนลาวเว้าห้วยคือว่าซั่นเนาะว่าบ่ให้มาไทยบ่ว่า
ครับ
สิเลี้ยงดอกเขาเจ้าว่าคนลาวว่า <laughs> สิเลี้ยงฤาษี
<laughs> สิเรียงเอาดอกวะติ
เออ ให้เราอยู่ทำผู้เขาค่อยแล้วซั่นหมอนึงว่าโอ้โห
<laughs>
มักมักเล็กไหลอยู่หั่นเนาะว่าเล็กไหลมันหลายตัวว่า
ครับ
เว้าหยอกเพิ่น
ค่ะ
โอ้ยบ่มีหยังดอกเราว่าเล็กไหลสิมีแล้ว
เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อสำราญชัยแน่นะคะ ผู้ใดที่เขามาติดตามในงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขความฝัน
ว่าว่าว่าเพิ่นสิบ่มาทายนี่ว่าเสยยังมาบ่เนาะว่าหรือจังได๋บ่เนาะ
ความฝันเข้าที่แรกพ่อก็ว่าบ่อยากให้มาเนาะ
ครับ
เออลางคนลางคนก็ว่าบ่อยากให้บ่อยากให้ทายเนาะเขาว่าก็แล้วแต่เพิ่นแล้วเพิ่นมาทายก็ทายเพิ่นบ่มาก็แล้วของเพิ่นว่า
พี่น้อง แต่ก็มี F เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าไปถ่ายให้เบิ่งแหน่ก็เลยว่าคัดใจบ่ได้ก็เลยว่าเอาลองไปเบิ่ง
ฝันแม่นอีหลีนี่ขนาดเมียข่อยยังว่าข่อยฝันแม่นเรายอมรับแล้วเด้เมียข่อยบัดยอมรับข่อยแล้ว
อืม
ยอมรับเลยติพ่อ
เออยอมรับแล้วเจ้าเจ้าฝันแม่นอีหลีนอนนี่เด้ว่าบ่เห็นบ่แปดสองนี่แต่ว่าแปดสองเขาขายอยู่บักสองแปดเด็กล่างบ่ขายนี่
จ้าพ่อ
เออ
ตัวนี้ละว่าติ
เออนี่เราว่าออกบางนี่เราสามร้อยเนาะ
ค่ะ
เส้นเรียบร้อยแล้วบินก็มาอยู่ถงแล้ว
<laughs>
เออบ่ายหนึ่งโมงแล้วบาทนี้เอา
ว่าจะได
เมื่อคืนบ่ครับ
พอใหญ่โทรมาแล้ว <laughs> สิได้คืนในเงินมันหยังฮะนี่เขาบ่ขายแล้วสองแปดโอ้ยกูบ่ได้เลยเนาะคันออกนี่ก็เว้าก็มองเลยนะ
ครับ
คำมาสามสี่โมงออกแล้วพอใหญ่ออกหยังสองแปดเจ้าแล้วท่าน
ป๊า ด ป๊
ครับ
โอ้ยกูจะ
าด
ผูกคอกูตายเด้นี่ว่าบัดสิถือพัดบ่ให้ซื้อนี่นะเรื่องมันน่ะ
อันผู้อันนั้นก็จะแม่นบอกโตบ่ให้ซื้อคักเนาะ
เออ
ค่ะ
มันตรงกับเลข เจ้าแผ่นดินเพิ่นเพิ่นบ่ขายว่าซั่นอยู่กรุงเทพก็บ่ขายบักนั้นว่ามันน้อ้ยฟัง
โอ
ค่ะ
โอ้สิแม่นของมันแล้วก็บอกซั่นว่าคันเต็งโลกเลขใหญ่เพิ่นบ่ให้แล้วว่า
เอามัน ตรงกับเลขดัง ตรงกับเลขดังบ่คะพ่ออืม
เออเลขนั้นเขาเจ้ามันก็เลย เขาบ่ขายแล้วว่า เอากระยาดอกเอาเอางวดใหม่พอใหญ่มันว่าอีขายเลขนั่นล้านน่ะ
ครับ
อันพ่อละ เอฟ ซี อันเพิ่นโทรมาเพิ่นถือบ่ เอฟ ซี ไหมคะ
แล้วแล้วคนก็ก็ถืออยู่แล้วคนก็ว่าบ่เห็นน้ำน้ำนี่แหม
อืม เอาเข้าคือลงหลายอยู่
อืม
จังว่าที่เขาเจ้าว่าบ่เห็น
โอ
เขาโท้รมาเห็นอยู่บ่เลขเลขทะเบียนรถน่ะไม่เห็นเนี่ยพ่อไม่เห็น
เอาเขียนลงชัดเถอะดิ
แน่
ผมเขียนวงกลมให้อย่างดีแปด
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
สอง
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นเลย
งวดที่แล้วแปดสองนะคะท่านผู้ชม
มันว่า โอ้ว่าคือ
ค่ะ
คือบ่เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งคักเพิ่นขอกันโยกให้เจ้าเบิ่งอยู่สิบ่เห็นเพราะว่า
<laughs>
จัง
เอางวดนี้เห็นเนาะพ่อเนาะ
เออบานเดี๋ยวค่อยค่อยจะยกสูงให้เขาเบิ่ง
เอาชัดๆเนาะบัดนี้เนาะ
สั้นลงไป
ขนาดยกยังบ่เห็น
ครับ แต่แต่ว่า
เอาเอา จดไว้เลยเลขเลขฤาษีข้ออันนี้ความฝันนั่นเนี่ย
ฝาก ครับ
อันนี้เลขฤาษีเลขอะไร
ครับ
เออเลขฤาษีนี่
พ่อ เป็นเลข
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหกตัวคือเก่าได้แต่เฮามาแยกเขาเก่าน่ะให้แยกเอา
อ๋อ เพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งเลยติพ่อ
เออแล้ววันที่หนึ่งเลยหกตัวเลยเฮามาแยกเอาเองเราว่าแยกเอารถตัวใดก็แล้วแต่สิแยกเราว่ะ
ค่ะ ให้หกโตว
ให้หกตัวไปเลย
โอ้เพิ่นให้รางวัลใหญ่เด็ดตัวนี้
เออรางวัลใหญ่เลยแล้วบัตรเนี่ยเก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
เลขเลขเมียเขาจะได้ตัวเดียวเลยผีมาบอกเราเก้าแปดเจ็ดตัวเดียว
หืม
เอา
เพิ่นถามเราเบิ่งเรื่องหาเรามาแล้วว่า
เก้าแปดเจ็ด
เออ
ป๊าด
ถามเราเลย ผีมาบอกเราเราว่าห่วย
บอกมือใดพ่อ
ผีอยู่ไสเดี๋ยวนี้วะฮะ
บอกอยู่ใสมือใด
ห่วยบอกวางสองสามมื้อนี่บอกเรา
โอ้งวดนี้
งวดนี้แล้วตรงคือตรงกับเลขข่อยแท้ข่อยของบ่ปากข่อยบ่ทันจดให้เราเบิ่งได้
ไม่ ต้อง โอ้เราก็ยังบ่ฮู้แม่นบ่นี่
บ่ทันฮู้เลยอ่ะ
โอ้ข้าสันรอรอรอถามเราเราสิมาไงบ่นี่
มาดีเลยนเขาเรื่องเรื่องคนยนเราก็มาเลยเจ้าโมงเดี๋ยวนี้เนี่ยสี่โมงยนเราก็มาเอาข่อยเขาคอกแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ห้วยเลขเจ้าคือบ่ตรงเลขข่อยแท้ว่าเก้าแปดเจ็ดแหม่เอ้า
เก้าแปดเจ็ด
เออห้วยข่อยบอกเนี่ยว่ามาคุณควรเราว่าผีอยู่ที่ใดบ่อยู่แถวใดบ่บอกเราอยู่แถวนี้นี่นี่
ครับ
อันนี้บ่เลขพ่อเอาเบิ่งให้ เอฟ ซีเบิ่งซะก่อน
เออนี่แหละนี่หกตัวนี่แหละเออเฮาเฮาแยกเอาสามตัว
ครับ
ข่อยก็แยกคือเจ้าของสั้นแหละสามตัวน่ะ
ต้องตัดจังสิเนาะครับเนาะ
เออตัดเออตัดแม่นมันถึกแล้ว
เอารางวัลที่หนึ่งไปเพื่อเพื่อ
วันที่หนึ่งเลยนี่บางนี่ศูนย์หนึ่งหกเก้าแปดเจ็ดรถห้อยบาทเนี่ย
ครับ
<laughs>
จังเลยแหละงานหกตัวหรือสี่ว่าหกตัวเนาะเราบอก
<laughs> โอ้ ครับ ครับ
เอาอย่าว่าบ่เห็นเด้อพี่น้องเนาะพ่อเนาะ
<coughs> บอกก็เจ้าเนี่ยเฮ็ดเห็นเห็นข้างรถเอาว่าบ่เห็นจักคนอันมาก็ได้
ครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวผมจะขีดคันให้นะครับ
อ่า
เพราะว่าพ่อก็มีแนวทางตำเล่าว
หมดไปหลายแสนแล้วพ่อไม่เห็นเลยไม่ถูกเลยบอกละคนว่า
ครับ
แต่ว่าโบราณบอกเขาว่าซื้อเก่า
ครับ พระอาจารย์มันว่าเล่าตัวใดก่อนครับ
วันละเล่านี่ก็ศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่
โอ้ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามนะครับเนาะ
เออบอกสามตัวเลยได้เพิ่นนี่ว่าหากะหนึ่งหนึ่งห้าออกบัดหนึ่งหนึ่งห้าเนาะ
ทั้งไทยทั้งลาวบ่นี่ นะบุญธรรมเจ้าจดทั้งไทยทั้งลาวอยู่นำกันบ่
หืม แม่นเพราะว่าว่าจะเอาอันบ่ต้องแยกเพิ่นเอาเพิ่นบ่รวม
เออบ่ต้องแยกให้เขาเห็นรถ
ครับศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์
อืม
เออให้เขาซื้อบัดรถทั้งเลขไทยเลขลาวหั่นนะซื้อรวมกันนั่น
สี่ ครับ
เอาให้หมดโลดอย่าให้พลาด
เออ มักเลขไทยก็ซื้อเลขไทยเลขลาวก็ได้ยำยี่สีไพ่กันเข้าหั่น
ครับ ครับ
อืมพี่น้อง
มันถือได้ทั้งไทยทั้งลาวบ่ครับ
อืม
อืมครับเอาสองตัวเป็นให้ยังพ่ออันรัฐบาลไทย
สองสองตัวนะ
ครับ
สามเก้าสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
เออเด่นเพิ่นเด่นสามเก้าได้เพิ่นงวดนี่
หายวงกลมเลยเนาะครับสามเก้า
วงกลมไปเลยเราว่า
ครับ
แล้วก็แล้วก็มันมาดังบักศูนย์หนึ่งหกนี่ก็วงกลมไปอีกแล้วว่ะ
ครับ
ว่ายคือสิเฮ็ดมาแห้งแถวความเบานี่ว่ะว่ายเราว่าคันเฮ็ดมุ้ยพลาดนะเราว่า สามเก้า
สามเก้ากับนี่ก่อน
เออสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
ครับ
ให้วงกลมบักสามเก้านี่บ่ครับ
มันสิบ่เป็นเลขดังนี่บ่สามเก้านี่เนาะบักนั้นมาบอกมาหลายคนนี่แนวสามเก้านี่
อืม
มันดังบ่พ่อ
จักมาแต่ใส่อีบ่บักเขาโทรมาบอกให้ฟังว่าสามเก้านี่ก็หลายคนเนี่ยได้พอเลข
ค่ะ อ
ครับ
ตัวนี้เพราะว่าเขาว่า
ืม แสดงว่าเขาซา
ก็อย่าแล้วเฮาเฮ็ดก่อนเขาเนาะเราเฮ็ดก่อนหมู่เลยเด้
เขาซา โอ้ ค่ะ เราเฮ็ดก่อนหมู่แม่นบ่นี่
เฮ็ดก่อนหมู่เลยได้เพิ่นนี่
อันนี้จะเป็นตำลาวนะคะ ศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์สี่บ่ค่ะพ่อ
ครับ
เพิ่นให้แค่นี้เนาะครับเนาะ
เออเท่านั้นล่ะ
ตำลาวลงในวงเล็บวันที่ให้หน่อยเด้อ ตำลาวน่ะเดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่เข้าใจ ถ้าใครดูไลฟ์สดนะคะ
วันที่
เข้าใจนะคะ จะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะคะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่ะ มารวมกันเนี่ยนะพอเนาะบ่เป็นหยังดอก
เออว่ากูโลดแหละให้ก็เห็นเบิดโลดนะ
ครับ เพิ่นเห็นแบบตั้งตำไทยตำลาวเลย
เล่าวกระตำไทยกระตำอ้าวเอาคักๆ ชัดมากเลย
ห้วยเลขเลขบ้านก็เจ็ดเจ็ดแปดทับเก้าเนาะมันมันถือกันอีกเก้าแปดเจ็ดอีกกับเลขไฟอีกแม่
เอฟซีว่า
อ๋อครับ
บ้านก็หลายเลขทะเบียนบ้านเด้อ
แน่นอนแท้
เลข
แน่นอนนี่พอแน่นอนนะคะ
ว้ายว่าคือมาที่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งมื้อเช้านี่นะเลขบ้านเลขที่บ้านห้วย
ค่ะ
ถามลูกสาวว่ามันคือโกงกับเลขกูแท้นี่วะ
แถมยังไง
ลูกสาวฝันบอฮากรคือฝันแม่นแท้
ไป
แต่ว่าเราบ่เว้าค่อยเว้าแม่ลูกสาวคุณพ่อไหมคะ
เออมันมันมันมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เขาไปล่ำแล้วไปล่ำขอเขาแล้ว
เราเราฝันมักได้ตัวเลขเด้
สี่หนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อคืนมามาซ้อมล่ำอยู่นี่ห้วยบ่แม่นสิตีสามบ่เลิกกันเวที
ครับเนาะ
ค่ะ
ตั้งบักใหญ่อยู่ทุ่งนาพุ่น
โอ้ค่ะ
บ่ครับ
โอ้ซ้อมเบิดคืนก็คอยจนนอนบ่ได้แล้วจักไล่เสียงนั่น
อืม บ่แม่นสิออกไปรับน้ำเขาบ่
บ่บ่บ่ไปนำเขาให้เขาไปเพราะว่าฝนมันตกไปบ่ได้หรอกไปก็ล่ำมื้อนี้ล่ำไรบุฝนตก
<laughs> อืมค่ะ อ่ะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์
แต่ว่าฝันคักมั่นใจเนาะ
<coughs> ฮะ
ฝันคักเนาะครับเนาะ
โอ้ยฟังข่าวเรื่องบาทนี่
อืม
เจ้าของเองก็เจ้าของเองก็สิซื้อหลายขนาดยุ่นแหละ
ตรงกับคุณแม่อีก ครับ จัดหนักเลยบ่ครับ
ที่สิเอามันคักอยู่ ใช้ว่าแต่เราเฮ็ดเทื่อเดียวไหมปู่ฤาษีเราบ่เฮ็ดหลายเทื่อ
ครับ
เออบ่จำหลายเทื่อเพิ่นก็ว่าตัวเดียวก็ตัวเดียวแล้วไปเลย
เฮ็ดเท่าเดียว
บ่ได้ เออเฮ็ดเทื่อเดียว
จบเลย
เลขหยังก็อย่า
ครับ แสดงว่าเพิ่นมั่นใจ
แล้วก็คันเว้านี่ก็เสียบขาดอีกคันว่าหนีก็หนีโลดเราว่าข่อยนี่คันว่าอยู่ข่อยอยู่เราเว้าเป็นซั่นเด้
อืม ครับ
แม่นว่าเจ้าไปเจ้าบ่ขี่รถเจ้าไปทางใดเจ้าก็ไปได้ว่ะ ว่าได้เบิดแล้วข่อยก็จะไปแล้วว่ะ
อืม
เราเว้าก็คักแต่ได้เพิ่นก็ได้ นี่เจ้าก็เขียนคักมันรถคันใหญ่หมอน่ะ
อ่ะสรุปนะคะสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นความฝันของคุณพ่อเด้อพี่น้อง
เต็มนี่รถแหละเออหมอมาเล่นน้ำ
เอาตรวจสอบว่านะพ่อ จะให้ให้ เอฟ ซี บัตรเนี่ยให้เพิ่นเห็นคักๆถือกันแน่ครับเนาะ ศูนย์หนึ่งหกเก้าแปดเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง
เออรางวัลที่หนึ่งเลยนี่
ครับ เอาสำรวจเบิ่งดีๆ
โอ้
เดี๋ยวโชว์ให้ เอฟ ซีเบิ่ง
นี่ <coughs> นี่แหละในมักแห้งบักสามเก่าก็บัก บักหกหนึ่งศูนย์นี่ศูนย์หนึ่งหกนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ยก็ต้อง
ตัวที่มากแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยววงกลมให้เพิ่นก้อนกัน
อืมเอาห่วงไว้ห่วงไว้เออตัวนี้นี่สามตัวนี่ห่วงไปเลยให้
บักสามโตเนี่ย ครับบักศูนย์หนึ่งหกเนี่ยบอกครับ
เออให้เขาเห็นน่ะ
เอา
ชอบที่สุด ชอบที่สุดบ่คะพ่อศูนย์หนึ่งหกนี่
เอาคนเสียงสองตัวนี่เนาะ
โอ
ครับ
แต่ว่าหมอน่ะเอิ้นไปเอาไปไปหาบ่ค้ำมามาไว้นี่ยังว่ากับเงิน
้ ค่ะ
เงินก็เต็มหาบหาบจนเซ่หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อโทษกูทึกคือสิรวยยังไงน้องเงินนี่เนาะว่า
โอ้ เต็มเฮือนเลย
ค่ะ
มาว่าเมียบัดซูนคางบ้านนอนเพิ่นมานอนนำ
ค่ะ
เพิ่นย่านเลอย่านหยังหั่นนะมานอนนำเลยตื่นมาซั่นดอกแต่ว่าหามาฮอดแล้วเมื่อล่ะ
ครับ ครับเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเลยนะพ่อเนาะ
เออเอา
เอา
โชว์ตัวเลขนะคะ
บัดนี้ ให้แคปหน้าจอไว้ดีๆนะ
ใครใครไม่
โซ่แบบนี้
ครับเด้อ
เห็นแล้วจะเสียใจ
โซ่แบบนี้เนาะ
ครับเอาให้พ่อชูเลย
นะ
<coughs> เอาเลยบาดนี่เอา
เอ็นเอ็น
ครับ
เห็นเบิ่งบาดนี่
เอ็นเอ็นจักหน่อยนะบ่เห็นเอ็นไปทางพุ่นจักหน่อยเอ็นบ่เอ็นไป
นี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อวงหูจัก
ทางพุ่นจักหน่อยมันบ่เห็น
เอ็นซี
โอ้สิบ่
เออ
ครับ
เออเอา
เอา เห็นชัดเจนบาดนี้
เอาเบิ่งเอาบาดนี่
มาเบิ่งเอาพี่น้องผู้ใดตาบ่ดีเนาะมันโตบักใหญ่เด้อหนังสือนี่เนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดบ่เห็นนั่น เทิงเลขไทยเลขลาวบาดนี้ผสมกันอยู่นำกันแน่
ครับ
ค่ะเอาไทยก็มีลาวก็มี
ซื้อแม่มเทิงไทยเทิงลาวนี่ละ
ค่ะ
ถือกอย่างมหาศาลเรื่องงานนี่เขาจะว่าบ่ถีบแล้ว
เอารางวัลใหญ่เลยบ่พ่อ
รางวัลใหญ่แล้วบาดนี้
ครับ
ฤาษีเราว่าให้เอารางวัลใหญ่เลยเราว่า
ค่ะ
เราสิเฮ็ดไปฮอดร้อยครั้งบ่เราว่าบ่ได้เช่าง่ายดอก
ครับ
โอ้เฮ็ดฮอดร้อยครั้งพุ่นบ่พ่อ
ว่าฮอดร้อยพุ่นเราว่าให้มันรวยทั่วเบิดประเทศนี่เราว่าให้เบิดโลกนี่คนนี่เราว่าเป็นจังได๋คือมักแต่เลขนี่เราว่าโอ้โหว่ะเออมันคือมักแต่เลขถามหาแต่เลข
ครับ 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 เอาพ่อขอบคุณหลายๆครับ
อืม
เอาคักแล้วพ่อช่วยเบิ่งคักแล้วนะครับ สู้ดนกับบ่ได้
เอาให้เต็มที่รอดบาดนี้
ครับ
ผู้เว้านี่ก็สิเอาให้เต็มที่คือกันมักแล้ว
ครับ มักแห้ง
ค่ะ
มักตัวเดียวนี่แหละเออฝันคักนะก่อนจะว่าซั่น
แล้วฝันดีคักแล้ว โอ้ฝันว่าได้ทองนี่
หวยหาบทองกับเงินเนาะหาบมาจนฮอดแม่ไกลบ่ได้จากผีภาษามานี่
ครับ
ค่ะ
หาบบ่เลยบักนั้นหาบมาบ่ได้มันหนัก
ครับ
เออมาหาบไว้ผีภาษาหั่นไปหาบบ่แล้วเจ้าของ
หาบต่อมา
ต่อมาแล้วมาไว้พี่แล้ว
เต็มเฮือนอาญะ
เออเต็มเฮือนอาญาเลยบาดหอยมันสิถือรางวัลที่หนึ่งบ่หาซื้อใบที่บ่ทันได้พอใบอยู่นี่
ค่ะ ยังบ่ทันได้ซื้ออยู่ติพ่อ
ยังไปไปผู้ปอก็ไปเบิ่งแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนก็บ่มีจักใบอันเรื่องมักนี่มีแต่แนวอื่นพุ่น
เอาผู้ใดเห็นแล้วก็ให้โชคให้หมานสุกูสุกคนเด้อพี่น้อง
เขาก็บอกให้ซื้อแนวอื่นซื้อจังได๋มันบ่มักมันมักอยู่
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สามเก้าหก เก้าสองแปดศูนย์ ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ